หากลงมานี่ปวดยานี่
ปลาบู่น้อยก็ได้
บูตัวเดียวเลยนี่ กุ้งทั้งหมดเลยนะ
ครับ
นะ
พอดี
คัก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 
ไปลงหน่อยไหม
จะอ่อนเนาะ
แสดงว่าหลาย
ไป มือเอาสวิงไป
พี่ขึ้นมาหาผักหวานนะ
โอ้
สวัสดีครับผมพบกับพรานหมีนะครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับ คุณไอแบ็กเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่เราไปกินแกงหน่อไม้อยู่ที่เถียงนาน้อยของผมนะครับ EP นี้ผมก็จะ พาไปเก็บผักหวานเพื่อที่จะเอาไปแกงใส่ไก่สำหรับ เมนูเย็นวันนี้นะครับผม แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับผมเพราะว่า มาก็ค่อนข้างจะค่ำแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงนะครับ ก็จะมาหาผักหวานในช่วงเวลา5 โมง ฝนก็เพิ่งหยุดตกนะครับผมสำหรับวันนี้ มาแบบลื่นๆนะครับผมฝนตกแล้วหนทางมันก็มื้นที่ดินก็มื้นนะครับ แต่ต้องย่างไปกับระวังผมนะผมและสิ่งสำคัญคือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แตนต่อนะครับผมเยอะ ก็ต้องย่านเป็นธรรมดานะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนแพ้นะครับ ไปครับผมเดินทางกันดีกว่า
ครับผมนี่สวยดีนะครับลูกเหลืองๆ
ดอกมันน่าจะเป็นอันนี้แหละน่าจะเป็นดอกเป็นมะอันนี้
อันนี้ผลมาแล้ว
อ๋อ
ไปโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันครับผมตอนนี้ก็4 โมงเย็นนะครับเราก็จะหาประมาณ1 ชั่วโมงครับผมเอาแค่พอไปแกงกินคืนนี้นะครับ
โอ้ มันไต่แบบ เยอะแยะเลยนะครับผม
ไปพานหมีผมว่าได้ของกินแล้วตอนเย็นผมว่าเอาหนอนเนี่ยไปทอดกินนะ
โอ้ยโหดเกิน
<laughs> นี่ อันนี้เยอะมากนะครับผมนี่ครับมันกำลังไต่อยู่เลย
ไป
อันนี้มันมา
ผมอันนี้
กินใบไม้ครับผมไปเดี๋ยวรีบไปดีกว่าพานหมีเป็นคนที่แพ้แมลงครับผม <laughs> อยู่ใกล้นานๆไม่ได้นะครับ นี่จะสังเกตว่าตอนนี้คือพื้นดินเนี่ยเริ่มที่จะมีความชุ่มชื้นขึ้นมาแล้วผมแต่ว่าเห็ดยังไม่ออกนะ อันนี้ก็ต้องรอประมาณ
เห็ดประมาณอาทิตย์หน้า
1 สัปดาห์เนาะพานหมี เดี๋ยวก็จะได้ทำคลิปเก็บเห็ดเหมือนชาวบ้านแล้วทีนี้หลังจากที่ อื่นเนาะที่อื่นนี่เขาเก็บเห็ดกัน จนเบื่อแล้วผมทางบ้านนี้ดิน ยังแห้งอยู่เลยนะครับ ไปเดี๋ยววันนี้ไปหาเก็บผักหวานก่อนครับผมเอาไว้แกงกินตอนเย็นผมเจอแล้วนี่พานหมี
เจอยัง
ผักหวาน
โอ้หมานเนาะ
หนอนเยอะเลยเนี่ย
นอนมากินผักหวาน
เดี๋ยวจะต้องเอาไปล้างขี้หนอนออกก่อนนะ
เห็ดมันทะละอ้อประมาณอีกอาทิตย์หน้าเห็ดมันก็ออกเลยนี่
ลงที่นี่หรอ
ตรงขึ้นเลยตรงขึ้นเลยนี่แหละป่าผักหวานทางเทิงนี่แหละแล้วก็ป่าเห็ดละโงก เห็ดเพาะเขาก็มาหาอยู่ได้ดอนนี่นะ
โอ้โห
อันนี้คือแปลนสุดเลยได้นี่นะ ไฟไหม้หญ้านี่ได้นี่ เอากินได้ครับวานตุหมู
กินได้ครับผม
ผมก็บอกเคยกินจักเถอะผมก็ได้
หรือว่าต้นเปราะนะครับ
อ๋อภาษากลางเขาเอิ้นต้นเปาะ
ต้นเปราะ
โอ้
เดี๋ยววันนี้เราไม่ได้เอาครับผมก็เอาไป พานหมีน่าจะไม่กินครับผม
ไม่กินครับผมวันนี้ผมเน้นหาผักหวานอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่า อยากกินแกงผักหวานใส่ไก่นะครับผม
เอาแค่พอแกงเนาะ
ใช่ครับ
โอ้พานหมีเมื่อวานเนี่ยผมไปหาผักหวานคนเดียวได้เยอะมากเลย
โอ้โห ผักหวานแถวบ้านผมยัง กำลังซีโหยครับผม มันกำลังซีโหย
คืออะไรฮะกำลังสิโหย
โหยก็คือมันจะหมดย่ามเอาอะนะใบมันสิกูดเขาเออมันโหย
อ๋อ
มาเจอเราโกกนึงนี่
ผมก็เจอ นี่ผมเจอต้นผักหวานนะผม เสียงมอเตอร์ไซค์นะไม่ต้องแปลกใจผมนี่เป็นเส้นทางเข้าไปหาของป่าชาวบ้าน ชาวบ้านเขาก็จะ
เขาใช้เส้นนี้แล้วสัญจรขึ้นไป
ใช้รถแต่งนะครับก็คือเป็นรถเวฟธรรมดาเลยแหละแต่ว่าเป็นแต่งวิบากครับผม
โอ้โห ทำไมคุณหมานจังเลยนี่
ผมเป็นคนไม่หล่อแต่หากินหมานะผม
ไอ้ยา
นี่ หนอนก็เยอะ
โอ้บริคืนแล้วนะอัญญาเอ้ย
นี่ บาปไหมเนี่ยแย่งหนอน
โอ้มันหาที่เกาะซื้อๆนอนฮะ
มันหล่นมาจากต้นไม้ต้นใหญ่
โอ้
พรานหมียังไม่เจอนะครับพรานหมีไม่ค่อยหมานนะครับผม
โอ้โห จวดอิหลีผักหวานนะ
นี่ครับเรื่องหาผักหวานนี่ไว้ใจผมนะผม
ไม่หล่อแต่หากินหมานใช่ไหมครับ
ใช่แถวบ้านผมนี่ มันจะดับแนวหมดแล้วครับชาวบ้านนะไม่ทันผมนะเขาด่าผมลับหลังเลย <laughs> นั่นไง
เออว่ะสองขยะอยู่
พรานหมีตาไม่ค่อยดีเลย
มันกลางคืนแล้วตามันไม่ค่อยเห็นครับผม
กลางคืนอะไรมันยังไม่ค่ำนี่ตอนนี้เพิ่งจะ4 โมงเย็น
โอ้เก็บสักเล็กสักน้อยกับพ่อแกงแล้วฮะแป๊บเดียวนึงก็ได้บักหลายแล้ว
นี่เจออีกแล้วครับ
โอ้ทำไมคุณหาเจอเร็วจังเลยฮะ
ผมบอกแล้วเรื่องผักหวานไว้ใจผม
โอ้ผมก็เห็นนะครับผมนี่โอ้โห อันนี้คือซอขยะอยู่กันนะ โอ้ยบงก็หลายหลาย โอ้
อันนี้เราก็จะเอาไปทำเมนูตอนเย็นเนาะ
ผมจะแกงใส่ไก่นะครับ
คุณละนี่ไม่มาเนาะวันนี้เนาะ
คุณละนี่น่าจะติดเมียครับผม
<laughs> เราชวนคุณละนี่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้คุณละนี่ไม่มาด้วยครับผม
อ๋อถูกนี่แห่งโสขยะอยู่นี่
เรียกเยอะนะผม งานเยอะนะครับ นี่โอ้พานหมีก็หมานเหมือนกันนะนี่
โอ้ยผมมันของแท้อยู่แล้วก็เลยต้องหมานนะครับผมนี่
โอเค
ผมไม่หล่อแต่หากินหมานเหมือนกันนะครับผม
นั่นมันสโลแกนผมครับผม
โอ้ยเอาบ่หล่อแต่หยอกม้วนก็ได้นะครับผม ปิดซ้ำนี้ละแล้วก็หายปุ้ย ผลึกบงเนาะโอ้ย บงมันมาปีนกกหนามอันนี้นะ
ต้นนี้ ต้นแก่ครับสงสัยพานหมีไม่มาเก็บ
นี่ จันแอ คุณอยากปีนนั่นต้นหนามไหมนี่
อันนั้นเอาไว้ให้คุณปี
<laughs> โอ้โห มันจะมีงิ้วหนามอยู่นะครับอันนี้นะ มันน่าจะมาตะนรกนะแต่ว่าผมก็บ่เคยขึ้นดอกว่าเห็นแต่หมู่ผมว่า กกอันนี้มันเกิดอยู่นรก
แสดงว่าเพื่อนคุณไปตกนรกแล้ว
ใช่แสดงเพื่อนผมมันน่าจะมาจากนรกนะครับผม
เพื่อนไหนอ่ะไม่ใช่ผมนะ
<laughs>
ตอนนี้จริงๆต้นผักหวานมีเยอะครับแต่ว่าเราก็ ยังไม่ได้เอาไปเยอะนะ
นี่กกนี่นะสองขยะอยู่นะ
โอ้โหฝั่งนั้นมาจริงฮะ
โอ้ผมของแท้อยู่แล้วครับผม
ผมก็หมานเหมือนกันครับผมก็ไม่อยากได้เหมือนกัน
หล่อแถมหมานนะครับผม ใครที่อยากได้เป็นลูกเขยก็ทักติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะครับผม
ครับผมแอร์แบ็คแพคเกอร์ครับผม
ผักหวานนะผู้
แต่หนอนก็เยอะครับ
หากินหมานป่านนี้
ไม่รู้ว่าหมานจะผักหวาน
โอ้ตอนเย็นที่ตกดินแล้วนี่ต้องฟ้าวเก็บนั่นนี่
สำหรับคนที่ไม่กลัวหนอนนะก็ ต้องขอ จริงๆผมก็กลัวนะแต่ว่าถ้าเป็น หนอนตัวเล็กเนี่ยไม่ค่อย
ผมต้องสู้กับหนอนนะครับผมนี่โอ้ยหนอนเยอะมาก
ผมจำได้ว่าไอ้หนอนตัวสีเขียวนะ ทีแรกอะผมไม่กลัวนะผม แต่พอตอน <laughs> แม่พากลัวนะครับ
โอ้ยอะไรวะ
ไม่มีคลิปไม่ได้ไป
โอ้ย
พอแม่พากลัว
หนอนนะครับผม
ก็กลัวมาตลอด
หนอนเยอะมาก
กระทั่งทุกวันนี้
โอ้โหไต่ขึ้นขาผมแล้วเอ้ยเฮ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 ้ย โอ้โห ขนาดสะเหล่ายังบ่อ้ออยู่ มันต้องดีด โอ้ ต้องรีบออกจากจุดนี้ละ มีแต่ขี้บง พวกนี้ผมกับบริมาหาดู นะโอ้สองขยาอยู่นี่ก็ได้ จริงๆคืออันเขาออกตั้งแต่ตัวทั้งใต้เด้ทั้งเทิงเนี่ยยังบริขึ้นมาหาเลย พอคิดว่ายานมันกูด ผมก็เลยบริขึ้นมาหา
โอ้เต็มครก
พอยามนี้มันหมดยามหาแล้วเนาะก็เลยบริขึ้นมาแล้ว
บุหมดแล้ว แต่ก็มาหา โอ้โห ครับ พรานหมีคิดว่ามัน หมดฤดูการหาผักหวานนะผมพรานหมีก็เลยไม่ได้มาดูนะครับ
ผักหวานก็เยอะอยู่พอได้เก็บอยู่ มันมีอีกที่หนึ่งได้ผักหวานเยอะนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ขึ้นไปมือนี้มันขำละผมก็เลย พามาหาเท่าดอนนี่นะ แต่ถ้าข้างบนสิโยกระตาหนึ่งนะจนล้นผุนไหนผมมาหาหัน ยุ่งกระหลายได้ยามนี่นะ ทั้งยุงทั้งบงยามนี่ โอ้ จักว่าใต้หมดแล้วก็บ่จัก เด็ดเอาคือโง่กินหญ้านี่ ใช่ครับผม โอ้โห กกนี้ก็ยังหลายอยู่นะครับนี่โอ้ย ก็คิดว่าเหมือดย่ามหาแล้วนะครับผมแต่ก็ยัง พอได้เก็บอยู่นะครับ นี่ในกระตาผมนี่ก็ถ้าขายกับประมาณ50 บาทนะครับผม เครื่องกระตาน้อยหอยสั่งผมละ โอ้โห บรรยากาศก็ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับผม ก็ค่อนข้างจะค่ำแล้วนะครับผม โอ้โหคุณแบ็ค ผมได้เยอะมากนะครับผมตรงบริเวณนี้นะผมมาเก็บน้ำผมบ่นี่
อันนี้ก็เยอะเหมือนกัน
ผมเด็ดเอาคือโง่นี่นะโง่กินหญ้านี่ล้ำเอาล้ำเอาเลยเลยผม
พานหมีว่า วัวกินหญ้าครับ
แมนโอ้อันนี้มันตายแล้วนี่นะสงสัยมันนั่น บ่มีน้ำหดมันก็เลยตายโอ้น มันหัก โอ้สงสัยมีแนวมากัดมันก็เลยหักก็เลยตาย หลาวเอาหลาวเอาคือโง่กินหญ้าผู้เฒ่าเพิ่นว่านะ หลาวเอาโลด ดึงเอาโลดหาวเอาโลด หาวเขาเอิ้นหาว
ไม่ใช่เต็มตะกร้าหรอนะบอ
เขิงกระตาละ ผมมันคนหมานอยู่แล้วครับผม
ก็มาเหมือนกัน
โอ้ยยางไปทางเลิกก็มีแต่บงกับบง ก็ละบงหลายแท้ โอ้ยผู้ ผักหวานเยอะมากครับผม มีแต่ยอดงามๆนะครับคิดว่ามันกูดมันกับบริกูดนะครับแต่ว่า ยามนี้มันขี้บงนะครับผมต้องล้างจับเจอ ต้องล้างหลายๆน้ำ นี่ โอ้ ยุงก็เยอะนะครับผม ยุงก็ บินตอมบินตอมบินตอมอยู่โอ้ยมีห้องน้ำบานนี่ ได้เครื่องกระต่ายแล้วป่ะหาได้เครื่องถุงแล้ว โอ้จะเต็มถุงแล้วขึ้นมาแท้โอ้บงก็ได้ บงก็หลาย จากสิมาไต่พี่หลังเด้โอ้
คุณต้องมาเก็บขายด้วยพันหมีมัน
ผักหวานเยอะยุงก็เยอะตอนนี้นะมันกัดผมหลายโตละ โอ้ยุง บินตอมตึ๊ดๆอยู่ นะครับ ครับผม หาเลาะลงดีกว่านะครับ หลังจากที่หาขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ผมกับเซียน ลาดตระเวนอ้อมกับนะครับผม นี่ผมมาเจอต้นอันนี้ครับผมจะมีแมลงอยู่ข้างในนะครับคล้ายๆแมงจูจี้แมงขนุนนะครับผมเอาไปแกงใส่ลูกไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้เบิ่งนะครับ โอ้ มันกัดดึงยะจักหน่อยนะครับผม ออกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแมลงที่อยู่ข้างในออกให้ดูนะครับผม คล้ายๆแมงจูจี้นะครับผมเดี๋ยว ตรงมา นี่ครับ ที่ไหนเอ้าคือบ่ออซะ นี่ครับผมนี่ จริงๆมันมีหลายตัวนะครับผมแต่อันนี้มีตัวเดียวนะครับผม นี่ครับ ใครเคยเห็นบ้างครับผม มันคล้ายๆแมงจุจีนะครับผม นี่ มันจะอยู่ในต้นอันนี้นะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าต้นหยังนะครับนี่ จริงๆนะมันมีต้นละประมาณ10 กว่าตัวนะครับผมจะอยู่ในต้นเดียวนี่ครับ ผมก็ซิเบิร์ดเอานะครับเพราะว่ามันมีตัวเดียวนะครับผมก็ซิ เข้าไปคือเก่านะครับแล้วมันก็จะ ไปหาต้นอื่นอยู่นะครับผมแต่ต้นนี้เยอะมาก อันนี้จะเป็นซาบจักจั่นนะครับผม จักจั่นแมงอีป่านเสียงปีบินกล้องครับหูนะครับนี่ นี่จะเป็นซากจักจั่นที่มันลอกคราบออกมาแล้วนะครับผมโอ้ยยุงกันหลายนะครับ อันนี้ก็ว่านตุ้มมูบนะครับผม ไปเมื่อ มันค่ำแล้วได้นี่ยุงกระลายนี่ โอ้โห นี่ มาเจออีกแล้วครับต้นอ่ะนี่ แต่ต้นนี้ ไม่มีสักตัวนะครับผม ผมเปิดเบิ่งแล้วผมมีสักตัว มันไม่มีสักตัวนะครับผม เขามักเอาไปแกงไส้รู้ไหมนะครับผมโอ้ย ยำ กึดกึดกึดแซ่บคืออย่างนะครับ โอ้คุณขึ้นไปทำอะไรอยู่ข้างบนนะ โอ้โห ข้างล่างก็มีนะครับ แต่ว่าขึ้นไปทั้งเทิง ยุงไม่ต้องพูดถึง
อีสานนี่อึ <laughs> ไม้ดีดโถ
ตอนนี้คือยุงสีหามผมไปแล้วตอนนี้นะ ก็คือซีอยู่บ่เหิงแล้วผม อยู่ไม่นานนะผมเพราะว่ายุงค่อนข้างจะเยอะแล้วตอนนี้
จริงผมว่าพอกินแล้วเนี่ย
พอแล้ว
พอกินแล้วนะก็เราจะเอาไป พานหมีว่าจะเอาไปแกงใส่ไก่ผมเดี๋ยวพานหมีจะ โชว์ฝีมือการทำกับข้าวอีกนะครับ
แมนผมจะโซ่ skill การทำข้าว EP หน้านะครับเจอผมได้นะครับจะไปนอนแล้วก็ตอนเย็นผมจะพาไปก้านนะครับผมไปก้านเขียดการอึ่งการอ่างการสปปินะครับผม
ก็หาอยู่หากินเช่นเคยนะ
แมนหาอยู่หากินตามภาษาพานหมี
ตาม ภาษาผู้บ่าวไทยบ้านนะผม
โสด โสดออยซอยบ่าวน้อยไทยนาแก่นะครับผม
ครับผมก็โสดเหมือนกันครับก็หาเสียงในพันนี้
<laughs> จาก ป้าเครื่องถุงเลย โคตรโหดพ่อมือละมั้ง โอ้โห ยางเตะกระดุดละ ผมรู้สึกว่าข้างบนมันก็น่าจะมีอีกประมาณหลายโกกอยู่
น้ำหมานก็วันนี้ต้นผักหวานมีเยอะมากครับ
ผมว่าจะพาคุณไปไกลกว่านี้นะครับแต่ว่ากลัวมันค่ำ เพ
ไม่ต้องไปไกลหรอกเนี่ย
ราะว่าตอน
บริเวณนี้ก็พอกินแล้ว
นี้มันก็ค่ำแล้วเนาะพระอาทิตย์ก็ตกดินละ
เราเข้ามาในป่าแล้ว
โอ้โห พระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินแล้วนะครับผม ก็ต้องรีบหานะครับผมรีบหาแล้วก็รีบกลับนะครับผม เดี๋ยวมันจะข้ามทางนะครับสำหรับวันนี้โอ้ มันก็ค่อนข้างลื่นนะครับผม ขี้ดินนี่มือนผมกับยางก็ต้องระวังนะครับผม โอ้ย นี่ก็มาเจอผักหวานต้นนี้นะครับผม ใกล้ๆกับต้นนั้น อันนี้ กกอันนำๆแดงๆอยู่ในนรกนี่ ผมก็บงนะครับผม บงหลายนะครับผมโอ้ยยามนี้นะผม โอ้ เอาเก็บนะครับผมนี่ ทั้งเสียงนกฮ้องพร้อมนะครับอันนี้เขาเอิ้นนกกระโดกนะครับผม เสียงนกร้องนี้เรียกนกกระโดกมันจะเป็นสีเขียวนะครับนกอันนี้ ไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่านกอะไรนะครับผม แต่ทางบ้านผมเรียกนกกระโดก โอ้นี่ไงต้นผักหวานต้นใหญ่นะครับผม แต่ว่ามันไม่ค่อยมี ยอดเท่าไหร่ ได้ประมาณนี้ครับผม2 ยอด ก็จะหาเลาะลงไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ได้ประมาณครึ่งกระตาหมานมากนะผมถ้าไปรวมกับคุณไอแบ็กก็ได้เต็มกระตา เต็มกระตาน้อยแล้วนะนี่ ถ้าโฮมเดียวนี่เต็มกระตาน้อยแล้ว หาแป๊บเดียวนะครับ ยังไม่ถึง โอ้ยังไม่ถึง1 ชั่วโมงด้วยซ้ำนะนี่
ยังเนาะที่เข้ามา
ผมหาได้ประมาณ10 นาทีนะครับผม ก็ได้คนละถุงแล้ว เหมือนหาไปขายนะจริงๆไม่ได้หาไปขายนะผมหาไปแกง แต่ว่ามันไม่มีคนขึ้นมาหา มันก็เลยได้เยอะนะผม
ไหนมาดูผลงานหน่อย
นี่ครับผลงานผมของแท้โอ้ถล่มหันถล่มกันนะเต็มไปกระตานี่
โอ้หมานเหมือนกันนะนี่ โอ้ของผมเอาหนอนเข้าด้วยนี่
โอ้โห เอาเข้าไปเห็นยังกันนะ
วันนี้หนอนเยอะมากผม เดี๋ยวค่อยจับออกนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันมันคือหนอนอะไรนะครับผมอันนี้คือมัน
บ้านผม เอิญบงไหน
บ้านผมก็บงเหมือนกัน มันก็ภาษาเดียวกันแล้วภาษาคุณกับภาษาผมนะ
อ๋อ นี่ลูกไม้อันนี้เจ้าเบิ่งนี่หน่อไม้ไผ่เนี่ยเขาเอิญหน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ป่าไผ่ มันน่าจะมี หน่ออยู่มั้ง
หนอนเล็กกว่า
เอาไปทุบเก่งแซ่บจะได้นี่ มันหนายังบัวทันละอ้ออีประมาณนั้นยามห่อข้าวต้มพอแล้วมันสิอ้อ
เห็นไหมต้นผักหวานข้างหน้านะ อันนี้มันไม่มีคนมาเอานะยอดมันแก่แล้วผม
คือตาดีแท้
แต่ว่ายังกินได้อยู่
ตาหมานแต่ตาหากินได้นี่
ใช่
โคตรโหด
เรื่องหาอยู่หากินนะไม่ต้องห่วงครับ
ไอ้ยะ
ไม่ อันนี้บอกไว้ก่อนนะใครจะมาหากินกับผมนี่ ผมแนะนำไม่ให้ไปทางอื่นนะเพราะมากับผมมันจะไม่ทันผมนะ
ผมก็ว่าซะละ
เดี๋ยวจะมากวดให้ผมอีกนะครับ
<laughs> เฮ้ยผมเห็นต้นใหญ่อยู่ต้นทางหน้าก็มีได้ อันนั้นคือต้นใหญ่เลย
นี่คือเราหาประมาณ ถ้าเห็ดออกนี่พื้นที่แบบนี้หาเห็ดสนุก
มาเสือกระต้านี่โอ้ยุงหลายก็ดอก
โอเค นี่ครับผม พอกินแล้วครับจริงๆก็เหลือกินแหละนะ
โอ้คุณทำไมหาได้น้อยจังขี้กระหลื่นมากเลยนะนี่
ไม่ผมเห็นคุณหมานแล้วไง
โอ้ที่เต็มกระต้าเลย โคตรโหด
นี่มีหนอนด้วย
โอ้
นี่ ไอ้หนอนนี่มันเยอะมากครับนี่ ถ้าตัวเล็กแบบนี้ผมไม่กลัวนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวใหญ่เท่านิ้วก้อยขึ้นไปนี่ผมกลัวมากนะผม โดยเฉพาะไอ้หนอนตัวเขียวๆนะครับ
ที่เก่งเมดสบนี่นะ
ก็เดี๋ยวคุณเอา กลับบ้านไปให้แม่คุณแกงด้วยแล้วกัน
เฮ้ยผมว่าเอาไปผัด
ผัดกินก็ได้นะ
เอาไปผัดอันน้ำปลา ชื่นแต่ว่าบงนะผมบงหลายขนาดยานบงกัดโอ้นี่ จักสิหนีไปทางใด
หนอนนะผมนี่มันห้อยโหนครับเนี่ย
โอ้ หนีตะพื้ตะพื้หนีบง
แล้วก็ยุงเนาะยุงนี่เยอะมากครับเป็นเรื่องปกติครับเวลาที่หลังจากที่ฝนตกในป่าเนี่ยยุงมันจะเยอะนะครับผม
ยุงก็เยอะ สภาพป่านะครับผมสภาพป่าตอนนี้ก็ เขียวขจีมากๆนะครับผม เหมาะแก่การ มาหาเห็ดแต่ว่าเห็ดทะละออกนะครับผมแต่ถ้าเห็ดออกปุ๊บนี่โอ้ย การคักนะโอ้ ขี้บงนะครับผมตรงนี้บงกันหลายหลาย นี่ครับอันนี้จะเป็นทางที่ผมขึ้นมานะครับผม ขึ้นคนละฝั่งแล้วก็ลงคนละฝั่งนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นลานหินกว้างนะครับผมแล้วก็จะเป็นอัน หินกองนะครับผมที่ชาวบ้านขึ้นมานะครับ ชาวบ้านขึ้นมาก็เฮ้ยผมเจอชาวบ้านพอดีเลย เขาน่าจะไปก้านอึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปสอบถามเขาดูนะครับ เฮีย ไปที่ไหนอีกแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้ยขึ้นดุแท้ โอ้ยได้สวานนี่นะ อ๋อขึ้นไปอีสานมือนี่นะ
ขึ้นไปการนี่แล้ว
โอ้
เอาฝุ่นแห้ง
ผลผู้สิใดแห้ง เขาอยู่ต่อหน้ามือนี้ก็ได้
โอ้ฝุ่นมาแต่บ่อนไก่เห็น ได้บ่
แต่ทีนี้ละผักหวานก็ได้
พอดีเอาลายลาย
หาวัง10 นาทีมีไรนี่นะ
เอาลายลายมันบ่แซ่บ
โอ้ยแมนสบเด้
บ่ขึ้นบ่
ขึ้นก่อนแล้วจะขึ้นน้ำหลัง ผู้ใดว่าฝนแห้งบ่ได้มีฮอดฝนพัด โอ้ยเขาขี้โต๊ะ อันนี้จะเป็นหินกองนะครับผมหินกองที่ชาวบ้านขึ้นป่าขึ้นเขาเขาจะมากองหินตรงบริเวณนี้นะครับผม ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเขากองทำไมนะครับ ก็จะมีลักษณะกองใหญ่มากนะครับผมประมาณ10คนโอบ7นะครับ ครับผม ผมก็ได้หาผักหวานพอแกงแล้วนะครับผมนี่เอาไม่เยอะนะครับผมเอาครึ่งกระต่าก็พอนะครับ เอาครึ่งกระต่าน้อยหอยสังก็จะเอาลงไปแกงนะครับผม
กระต่ายเนาะ
<laughs> เป็นกระต่าน้อยหอยสังนะผมก็ ไว้ติดตาม EP ต่อไปนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ